สาวอุบลอยู่ระยองสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนจ้าพี่น้องจ้ามา ไปข้างนอกมาแล้วเราก็มาทานขนมจีนน้ำยากันนะคะ ปลากับน้ำพริกเนาะ ขนมจีนป้าการเนาะอยู่ท้ายคลิปค่ะพี่น้องค่ะ พิกัดไหนไปตามไปดูกัน ชมพักแม่ อยากกินแล้วเพิ่งขาย ป้าหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ใบประกอบพริกจั่ว ซื้อ40 บาท ข้าวซอยจากสุขุมวิท3เนาะ เลยฟ้าห้วยโป่งติดร้านขายยาค่ะ เปิดแม่น เรียกตลาด ซีภาคห้วยโป่งเด้อค่ะ ไม่ใช่พัทยา สามแยกปั๊มตำรวจเลยฟ้าห้วยโป่งไปแล้วก็เข้าซอยต้น ร้านขายยาเข้าไปประมาณ300 เมตรก็พอขนมจีนประการซอยเล็กๆเป็นชุมชนเล็กๆค่ะ อยู่หลังสารพัดสร้างครับ คนในพื้นที่จะรู้ แต่ก่อนทำงานสั่งกิน ประการในตำนาน แต่ลูกข่อย ยังน้อยอยู่มัน10มันเกือบ20 ปีแล้ว บ่ต้องเฮ็ดซื้อเพิ่นกิน ถ้าต้องกินหลายๆคน ก็มาหุงข้าวให้เฮีย แกจะกินกับข้าว ได้ผ่าน ซื้อให้แม่ชุดหนึ่งค่ะ ผมกินทั่วเหลือมันนะคะ มีปลา มีกะทิ มีน้ำพริก แค่3 อย่าง ไม่ปรุงเพิ่ม กินเลย ผักชีลาวค่ะ อร่อย สมอยาก ไปเบิ่งหลายรอบ บ่ไปวันหยุดบ่ ป้าหยุดเสาร์อาทิตย์ กำลัง หัวปลี มาค่ะ ปลาแดกแซ่บ มื้อนึง แซ่บ แซ่บหลาย ส้มผักแม่ก็แซ่บ เสียดายผัก ผักป้า สะใจมาก บุฟเฟ่ต์ผักกันไปเลยเนาะ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ขนมจีนนะคะ ตักค่ะเป็นสูตร ไปกินที่ร้านจะตักผสมกันเลย ว่าคือผสมปลากับน้ำพริกแบบนี้อะ ชุด 40 แบบคุ้ม ลืมเอาสะตอมากิน เหลือหน่อยหนึ่ง ลูกชิ้นกินไปแล้ว ลูกชิ้นเลือดตีนไก่ บางท่านเพิ่นบ่เอากินตีนไก่เลย เลือดไม่เอาตีนไก่ไม่เอา บางท่านก็บ่กินลูกชิ้นปลา แต่ส่วนมาก ที่ทุกคนมากินขนมจีนน้ำยาปลาอีหลีก็คือ เลือดตีนไก่ลูกชิ้นปลามันเป็น accessory เนาะที่ต้องใส่ บางเทื่อเฮ็ดขายก็ดีคือกันเพราะว่าประหยัดต้นทุน จะทำกินเอง ได้ซุอย่าง สั่งเพิ่นได้ค่ะ ใครอยู่ใกล้ไปอุดหนุนได้นะ20 บาทจนจุก เป็นคนมักกินผักเหรอคะ แซ่บ สิเล่มจออยู่ค่ะ ฝากคลิป ร้านขนมจีนป้าการเลยนะคะพี่น้องค่ะ ฝาก อยู่ใกล้กับไปอุดหนุนเพิ่นได้เนาะค่ะ ฝากสาว ช่องสาวอุบลอยู่ระยองฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะทุกคน ท้ายคลิปมีนะคะว่าร้านอยู่ไหนคะทุกคนค่ะบ๊ายบายทุกคนมาซื้อขนมจีนนะทุกคนขนมจีนน้ำยา ป้าการใส่ถุงค่ะ นั่งกินได้นะแม่บ่นั่งกินบ่
บ่ไม่กินบ่
ไปกินบ้านบ่ รีวิวให้ป้าก่อน
ผักมาเลย เดี๋ยวเขามาเอาขวด
นะคะ
เหลือ40จ้ะ
40อันนี้น้ำยากะทิเนาะ
จ้ะ
ทุกคน
นี่พอถุงเสื้อผ้า
แม่หยิบเอาน้ำยาน้ำพริก
นั่นแหละ จ้ะ
หนูกินอย่างเนาะแม่เอาป้าบ่
แม่เอาป่า
มากับแม่นะทุกคน เปิดทุกวันไหมคะ
เสาร์อาทิตย์จ้ะ
จ้า แม่เอาสูตรเดียวบ่
อืม
แม่หยิบผัก
นี่ในกล่องก็ดีโอ
ผักนานในกล่องก็มี
้มี
ส่วนมากโรงงานสิมากินเนาะ วันนั้นหนูก็มานั่งมาซื้อกลับบ้าน
บอก
ใช่ละใช่
เอาก็ต้องสีให้
พาแม่ ซื้อชุดนึงรอผักกับแม่ นี่ค่ะทุกคน ผักบุฟเฟ่ผักเด้อ ทุกคน แล้วก็จะหยิบ
นั่ง
ของแม่ใส่ต่างหากด้วยจ้าผักค่ะ
ร้อนดีนะ
แล้วค่ะทุกคนน้อยเอา2ชุดแม่เอา1ชุดเนาะค่ะอุดหนุนได้นะคะพิกัด ตรงนี้นะนี่ ร้านปลาเนาะ ร้านประจำในซอยเนาะ หลังสารพัดช่างค่ะพี่น้องระยองเนาะ